<coughs> น้อมกราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอน้อมกราบบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แล้วขอขมานะครับ ถ้าได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือพ่อแม่ทางโลกและทางธรรม ทางธรรมทุกท่านและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ข้าพเจ้าถึงได้ตกด้วยด้วยความลำบากยากเข็ญนะครับ จะขอชดใช้วิบากกรรมนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ กราบสาธุนะครับ ทีนี้ข้าพเจ้าก็ได้ทำคลิปแล้วก็ได้พูดเรื่องลักษณะนะครับ ลักษณะว่าจิตที่เดินไปถึงที่สุดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เมื่อมันเข้าถึงตรงนั้นแล้วมันจะไม่มีผู้รู้นะครับ ไม่มีผู้รู้ ไม่มีผู้เข้าใจ คือไม่มีตัวเราพูดง่ายๆ หมดจากความเป็นตัวเรานะครับ คำว่าผู้รู้ก็หมายถึงว่าสติสมาธิปัญญานี้เปรียบเหมือนเครื่องมือนะครับ เครื่องมืออาศัยให้จิตใจนี้เดินไปถึงฝั่ง เมื่อไปถึงฝั่งแล้วก็วางสิ่งนั้นลงนะครับ การคำว่าวางลงไม่ใช่ว่าละทิ้งนะครับ เอ่อ คนที่เขาเข้าใจธรรมน่าจะรู้ดีเนาะ แล้วท่านก็จะอาศัยสติสมาธิปัญญานั้นเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอาศัยนะครับ เข้าถึงตรงนั้นแล้ว ที่คำว่าพบผู้รู้ก็ละผู้รู้นะครับ พบผู้รู้หรือว่าพบจิตก็ทำลายจิต ก็คือทำลายตัวสังกตะนะครับ จิตที่เป็นอวิชชาที่ถูกห่อหุ้มอยู่ คำว่าละก็คือคำว่าทำลายผู้รู้ก็คือละนั่นนะครับ ละความเป็นตัวตนในเราเป็นผู้รู้อีกทีนะครับ ข้าพเจ้าก็จะขอฝากน่าจะเป็นคลิป คลิปตัวนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ กว่าจะได้ทำขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ก็พูดเกริ่นๆไว้เนาะ เผื่อข้าพเจ้ามีโอกาสได้ได้ทำทำหน้าที่ในในหลักสูตรในการเดินเดินเดินจิต พาจิตกลับบ้านนะครับ ข้าพเจ้ามีถ้าวันใดวันหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ทางโลกสำเร็จนะ เกี่ยวกับต่างๆในตอนนี้แหละคืออ่ามีมีงานที่มีเวลามีมีโอกาสมีวันหยุด หรือว่ามีเวลาที่พอจะได้นำพาคนมาร่วมนะครับ ร่วมฝึกไม่ใช่ฝึกอะไรฝึกละนะ ไม่ใช่ฝึกเอา เดี๋ยวมันจะมีอยู่แหละ ถ้าอันนี้คือข้าพเจ้าก็ ก็เห็น มีญาติธรรมหรือลูกศิษย์ก็เห็นด้วยก็ประมาณสามคนแล้ว นะครับเฉพาะอันนี้มาพูดข้าพเจ้าถ้ามีเวลามีสถานที่นะครับให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้พักผ่อนนะครับ แบบว่าไม่ไม่ไม่กังวลวิตกในเรื่องต่างๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทางต้องชดใช้วิบากกรรมอยู่นะครับ มีโอกาสก็ว่าจะได้ทำ สัปดาห์ละครั้งหรือว่าสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะครับจะทำแบบว่า มันคือการทบทวนหรือว่า ตรวจสอบก็คือเรา สังเกตนั่นแหละจิตใจของเรานะครับข้าพเจ้าจะ ทำกลุ่มขึ้นมาแล้วกำลังสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ เอาจะคัดคนด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้เอามา เอามาวุ่นวายนะครับจะคัดคนนะครับจะไม่เอาผู้รู้เข้ามาร่วมนะครับจะเอาคนที่แบบว่าเขาอยากเข้าใจธรรมจริงๆเขาไม่หัวดื้อ คือคำว่าไม่หัวดื้อไม่ใช่ว่าเราทำผิดเขาตักเตือนเราไม่ได้ไม่ใช่ก็คือตักเตือนกันได้แต่เอาคนที่ มีความศรัทธาในอาจารย์จริงๆนะครับในคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆนี่แหละคือประโยชน์ที่ข้าพเจ้าจะทำขึ้นมาอาจจะเป็นตรงนี้อาจจะอยู่ได้นานนะครับกลุ่มนี้หรือว่าอาจจะมีคน คนเพิ่มกว่าเดิม เพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งข้าพเจ้าทำขึ้นมาเพื่อการมาคุยกันสนุกสนานแล้วก็สนทนาธรรมกัน แล้วแต่เหตุปัจจัยอันนั้นกลุ่มหนึ่งนะครับไอ้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ข้าพเจ้าตั้งใจ จะคัดเอาบุคคล <coughs> จะไม่เอาคนที่แบบ มีความรู้แล้วก็ อะไรมามั่วซั่วหรือว่ามาวุ่นวายในกลุ่มเพราะว่าจะเอาเฉพาะเป็นธรรมะจริงๆคุยกันเรื่องธรรมะ คือเริญจิตพาจิตกลับบ้านนะครับและข้าพเจ้าก็จะมี วิธีนะครับหนึ่ง ถ้าคนที่ว่าจบกิจมาจากที่อื่น ลองเข้ามานะครับ ลองเข้ามาก่อน ว่าเอาความรู้ตัวนั้นก็ได้หรือว่าจะแหวกความรู้ของท่านเก่าๆมาอันนี้มาพูดประสาทสัมพันธ์นะ เพื่อจะรู้ว่า จิตของเรานี้ มันจะแวะอยู่ในตรงไหนคำว่าแวะมันจะไปชอบหยุดอยู่ตรงไหนข้าพเจ้ามีเคสและมีวิธี เพราะคนมีปัญญา ยังไงเขาต้องรู้อยู่แล้วแหละแต่ไม่ใช่ว่าไปส่องจิตคนนู้นคนนี้หรอก แต่ในด้านส่องจิตหรือไม่ส่องจิตนะมันอีกคนละเรื่องกัน ในการที่เรา ตรวจสภาวะธรรมปัจจตังด้วยตนเอง ในเวลาในการ มาร่วมนะฮะก็จะมีการพูดคุยล่วงหน้าในขณะนั้นทุกคนต้อง วางอุเบกขาของใครของมันข้าพเจ้าจะพา ไม่ จนได้ถึงครบชั่วโมงค่อยออกมาแล้วก็ พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆแต่ในเริ่มต้นแล้วมีแต่ข้าพเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นคนบรรยายเป็นคนพูดพวกท่านมีหน้าที่ เหมือนแบบว่า เราจะเอาฐานของกายเป็นหลัก คือเอาอานาปานสติเป็นเครื่องเดินนะครับ แต่ไม่ได้ทำเพื่อเอา ไม่ได้ทำเพื่อข้าพเจ้าก็หมายถึงว่ากำลังอยากจะให้คนนั้นเดินไปถึงจุดสูงสุดหรือเป้าหมาย ไม่ให้ไปพักผ่อนอยู่ความว่าง หรือว่าไปพักผ่อนบ้างเราเอาใช้ได้ ไปพักผ่อนในความสงบ ถ้าเราเดินไปถึงที่สุด เราจะได้รู้ว่าความว่างหรือความสงบที่แท้จริง มันต้องไม่เสื่อมนะครับ ถ้าของจริงมันต้องไม่เสื่อม เราไม่ต้องไปรักษา เราไม่ต้องไปกลัวมันหาย ถ้าของจริงอ่ะนะครับ ถ้าของไม่จริงอ่ะ มันยังเกิดดับอยู่ สมาธิในหลับฌานหนึ่งหาฌานสี่ยังมีการเกิดหลับอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันผิด ความว่างแบบสมถะยังเกิดหลับอยู่ ยังอยู่ในสังขตะ ข้าพเจ้านี้นี่แหละคือการตรวจสอบ ตรวจเช็คสภาวะ แม้แต่คนที่เข้ามาร่วม ข้าพเจ้าจะคัดเอาคนที่อยากเข้าใจจริงๆ ยอมจำนนจริงๆ ไม่ใช่มาแบบหัวรื้อหัวต่อนะครับ ผู้รู้ทั้งหลายก็ไปทางของของผู้รู้นะครับ คือจะไม่รับเข้ามา จะเอาคนแบบ อ่า มีพื้นฐานดีๆ มาคุยกัน ไม่ใช่ว่าเราอวดรู้อวดเก่งกว่าเขา ข่มเขาไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่พอใจก็ อ่า บล็อกเขาออกจากกลุ่มไม่ใช่ ใครอยากอยู่ยังไงก็อยู่ แต่ แต่ แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พิเศษมาก ข้าพเจ้าทำด้วยจิตด้วยใจ ผ่านมาข้าพเจ้าอยู่ในการอบรมบารมี และอยู่ในกรรมฐานนะครับ เห็นไหมไม่ได้ออกคลิป ไม่ได้พูดคุยในทางกลุ่มไลน์ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ตอบโต้กับใครนะครับ กำลังเอา เอาตรงนี้แหละ เพราะว่าข้าพเจ้าจะสอนตรงนี้แหละ ข้าพเจ้าจนให้เขาไปเห็นความจริงก่อน คำความหมายที่ข้าพเจ้ากลัวทุกคนที่เข้าใจธรรมทุกวันนี้ กลัวเราไปหลงในความสงบที่มันเป็นของชั่วคราวนะครับ หลงในสมาธิชั่วคราว หลงในความว่างที่มันเป็นของชั่วคราว ถ้าความว่างจริงๆ ความสงบจริงๆ ถ้าเข้าถึงแล้ว ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวมันหายนะครับ ตัวนี้แหละ ตัวที่จะมาเป็นพลังงาน เป็นปัจจัย เวลาถึงเวลาเราเจ็บแก่ เกิดแก่เจ็บตาย ถ้ามันเป็นของแท้ สิ่งนี้ก็จะปรากฏนะครับ ถ้าเป็นของแท้นั่น ที่เขาเรียกว่าธาตุว่าง สุญญตาจริงๆ ถ้าของปลอมน่ะ เราจะค่อยๆรักษา กลัวหาย กลัวมันหมด เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงไงครับ มันก็เลยเกิดความสงสัยลังเลในธรรมพระพุทธเจ้า ใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง ข้าพเจ้าถึงบอกว่า ข้าพเจ้าจะทำทุกสัปดาห์แล้วก็เดิน เดิน เดินจิตอย่างนี้ไป แล้วก็พาเขาทำแบบไม่ใช่ว่าเอาอัตตาตัวตนไปฝึกเพื่ออยากไล่ ความวิเศษ แต่อยากให้เขา พาจิตพาใจยกระดับจิตของเขาเนี่ยพ้นจากอกุศล พ้นจากอารมณ์ ก็คือการทบทวนอยู่ในอายตนะอยู่ในขันธ์นี่แหละ คือเราจะผ่านการเกิดขึ้นตั้งอยู่และหลับไปในสิ่งทั้งปวงไปได้ไหม ไม่ใช่เราไปยึดเอาความไม่เที่ยงมาเป็นของเรา ยึดเอาความ สงบแบบมันยังเป็นอนิจจังอยู่นะ มันต้องชั่วคราว พระพุทธเจ้าบอก แต่เราต้องอาศัยสิ่งพวกนี้ อาศัยสมถะนี่แหละ ความสงบเนี่ย เป็นที่นำพาไป สุดท้าย สติสมาธิปัญญาจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน รวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับผู้รู้นะครับ คือพวกนี้แหละเป็นเครื่องมือของจิต รวมเป็นหนึ่งหมายความว่ารวมเป็นหนึ่งไม่ใช่ว่าความชั่วก็จะมารวมเป็นหนึ่งกับความดี มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะครับ คำว่ารวมเป็นหนึ่งก็คือ รวมเป็นเนื้อเดียวกัน มีกำลังที่จะประหัตประหารกิเลสของเรา กลุ่มของข้าพเจ้าสร้างขึ้นมา ด้วยปัญญาของตนว่า หยุดคำว่าหยุดความคิดไม่ใช่ไปหยุดความคิดเนี่ย มันเป็นแค่สมมติตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ หยุดความคิดได้ ก็หยุดมารในใจของเราได้ ฟังให้ดีนะ หยุดความคิดได้ ก็หยุดมารในใจของเราได้ มารคือความคิด มารเป็นสังขาร มารเป็นเวทนา มารเป็นสัญญา มารเป็นพวก รูปกายนามกายคือมารนะครับ ขันธ์ห้านี่แหละเป็นขันธมารนะครับ แล้วก็ความคิดปรุงแต่งนี่แหละเป็นมารอีก เป็นอารมณ์นะครับ ข้าพเจ้าตั้งกลุ่มว่าหยุดความคิดได้ก็หยุดมารในใจได้นะ ไม่ใช่ว่าไปพยายามหยุดความคิด อันนี้แค่หัวข้อธรรม หัวข้อกลุ่มเท่านั้นเอง ก็มาฝากนะครับ ผู้ที่ เปิดตั้งแต่วันนี้นะครับ ถ้าคนไหน มีความสนใจ ก็ทักมา ข้าพเจ้าจะเลือกคน ไม่เอามั่วซั่วนะครับ คนไหน เพราะว่าข้าพเจ้ารู้แต่ว่าทุกคนน่ะมีกลุ่มธรรมะเยอะแยะ ข้าพเจ้าเลยไม่ ไม่จำเป็นต้องไปแคร์ คนไหนที่มีตรงนั้นก็เดินตรงนั้นไปนะครับ ข้าพเจ้าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็แล้วแต่ข้าพเจ้าต้องคัดคน ข้าพเจ้าเอาจริงเอาจังแล้วตอนนี้ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่อยากให้คนคนนั้นน่ะเขาประมาทเสียเวลา แล้วก็ทุกวันนี้ตายง่ายจะตายสะพาน อย่าว่าแต่สะพานเลยนอนไปเดินไปเดินมานี่รถชนตาย ไม่ว่าแต่คนพูดหรือว่าคน อ่าในการเดินทาง กินข้าวไปกินข้าวมา เอ่อ สำลักน้ำ สำลักข้าวตายก็มี ข้าพเจ้าเลยจะสร้างกลุ่มเนี่ย ข้าพเจ้าใช้เวลานี้เดือนหนึ่ง อ่า ประมาณสองอาทิตย์แล้ว โดยที่ไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับอะไรนะ ขอโทษด้วยนะครับ โทรทางโทรศัพท์ต่างๆ บางครั้งข้าพเจ้าอาจจะไม่ได้ถือติดตัว เอาง่ายๆแล้วกัน บางคนทักมาจะหาว่า เอ้า ทำไมผมไม่ทักตอบไม่ใช่ คือเรื่องบางเรื่อง ข้าพเจ้า ขอใช้วิบากกรรมตรงนี้ให้มันสิ้นสุดเลย ไม่อยากให้มีการทวงบุญคุณนะฮะ ทางโลกและทางธรรมไม่ให้มีการทวงบุญคุณ พระพุทธเจ้าไม่ไม่ให้ทวงบุญคุณนะครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเสร็จแล้วก็ใครบรรลุธรรมแล้วก็ แยกย้ายกันไป แต่ก็ในเคารพใน พระธรรมของพระพุทธเจ้าเหมือนเดิม ในครูบาอาจารย์เหมือนเดิม แต่ไม่ให้ทวงบุญคุณ ใครมีที่ไหนไปก็ไปนะครับ ไม่ทวงบุญคุณแม้แต่ทางโลกปัจจัยให้เขาแล้ว ไม่คิดจะเอาคืน อย่าไปทวงว่าฉันให้มาก ฉันอ่าฉันให้มาก อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ เวลาไม่ถูกใจก็ไปทวงบุญคุณกัน ไม่เอา คุณไม่ใช่คน ไม่ใช่ มาพูดง่ายๆ ถ้าเป็นแบบนั้นท่านไม่ใช่ คนเข้าใจธรรม ท่านกำลังเป็น เป็นมารนะครับ เตือนไว้ทุกคนเลย เพราะว่าจะเอาจริงเอาจังแล้ว ข้าพเจ้าจะคัดคนนะครับ คือเริ่มจากวันไหนจะแจ้งอีกที แต่กลุ่มนี้สร้างขึ้นมาแล้ว สร้างมาเมื่อคืน แล้วก็ ดึงเอาคนประมาณสามคนที่เขาสมัครใจ แล้วก็ ยอมที่จะเดินตามกับข้าพเจ้านะ ไม่ใช่ว่ายอมข้าพเจ้าทุกอย่าง ข้าพเจ้าสั่งอะไรอยากได้อะไรไล่ไม่ใช่ ที่อยากร้องอะไรเอาไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมะ ข้าพเจ้าว่ามันมีตัวที่สามที่คนยังไม่รู้ เราเห็นแต่สองตัวนะครับ ตัวว่างตัวอะไรมันมีตัวที่สาม มันมีมือที่สามนั่นแหละพูดง่ายๆ จิตผู้รู้ที่แท้จริง จิตพุทธะที่แท้จริง เมื่อไปถึงตรงนั้น ทั้งจิตพุทธะจิตผู้รู้ ก็จะหลับหายไปนะครับ เมื่อถึงฝั่งแล้ว ไปถึงตรงนั้นแล้ว ไม่ต้องกลัวมันหาย ไม่ต้องรักษา ถ้าจะรักษามารักษาในด้านขันธ์ห้า กายวาจาใจ ให้มันอยู่ใน ศีลในธรรม ไอ้ตัวของแท้ไม่ต้องรักษา เมื่อถึงแล้วมันถึงเลย ไม่มีอะไรหรอก ไปถึงแล้ว ยังจะหวนกลับมาไม่มี อนาคามีไป ไปถึง อ่า บรรลุเป็นพระอนาคามี ไปเกิดอยู่สุทธาวาส จะหวนกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ไม่มี เกิดเป็นเดรัจฉานไม่มี ถ้าจะเป็นอนาคามีเป็นแบบนั้นจะเป็นทำไม ว่าท่านต้องรู้อริยสัจสี่ เห็นความทุกข์ท่านถึงปฏิบัติอบรมบารมีมาไม่รู้กี่อสงไขยถูกไหมครับ กว่าจะได้เป็นอนาคามี แล้วจะมาเสี่ยงอะไรกับที่จะหวนกลับมาอีก ก็เหมือนข้าพเจ้ากำลังนำพาคนให้ไปถึงฝั่ง จะคิดว่าก็เลยคือการ อันนี้มาประชาสัมพันธ์ให้รู้นะ คือคือการเมื่อทำเสร็จแล้วในชั่วโมงหนึ่ง ข้าพเจ้าก็จะมีการพูดคุย ถ้าปัจจุบันยังสงสัย อนาคตก็คุณก็ต้องหวนกลับมาสงสัย ข้าพเจ้าเห็นจุดอ่อน ของคนตรงนี้นะฮะ ส่วนมากเลย แต่ข้าพเจ้าไม่พูด ไม่ใช่ว่าตัวเองโอ้อวดดี เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่พระ ความน่าเชื่อถือน้อยมาก ไม่เป็นไร แต่ข้าพเจ้าว่าถ้าเข้าใจปัจจุบันแจ้ง อนาคตก็แจ้ง จะไม่หวนกลับมาอีก เหมือนเราเดินไปสุดแล้ว เราจะเดินทางกลับมามันไกล มันเดินจนไกลแล้วจะเดินกลับมาใหม่ มันไม่เดิน เหมือนพระอริยบุคคล โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ไม่กลับมานะครับ คือเดินหน้าอย่างเดียว คือมีทางไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่หวนกลับมาในสัญญาในกามต่างๆเนี้ยมีแต่ลดน้อยถอยลงพูดได้ง่ายในล้านโสดาบัน แต่อนาคามีไม่ต้องพูดถึงเป็นท่านรองของพระอรหันต์ไม่มีทาง อย่างน้อยอย่าเราอย่าไปท้อ เราได้ยินคำว่าจบกิจจบกิจ เมื่อเรายังไม่จบ อย่าไปกลัว อย่างน้อยเราแตะ เรา เหมือนว่าตกบันไดพลอยพลอยโจรเนาะ ตกบันได เหมือนว่าไม่ถึงอรหันต์ เราก็อยู่ในชั้นไหนก็ได้ ในอริยบุคคล นะฮะ โสดาสกิทานี่ก็เราก็ กำไรแล้วนะครับ ต้องมาเรียนให้เข้าใจ ข้าพเจ้ากำลังเรียนสติปัฏฐานนั่นแหละ แต่จะไม่ทำแบบให้มันยุ่งยาก ในชั่วโมงหนึ่งนี้ คือเราสามารถตรวจจิตใจของเราได้ ว่าเราเปลี่ยนแปลงไปไหม ว่าเราพัฒนาไปได้จริงหรือเปล่า เราต้องผ่านการเกิดดับ เราต้องผ่าน เหมือนในขณะเดินนั้นมันต้องผ่านภพภูมิ ภพภูมิในจิตในใจของเราแหละ มีอารมณ์ที่มันเป็นอกุศลจะคอย ขวางทางเรานะ อาจารย์เห็นแบบนี้เลย ข้าพเจ้าเห็นแบบนี้แหละ ว่าคนไหนจะพอใจหรือว่าความเคยชินนะนะ เห็นอะไรนิดหน่อย เราจะมีอคติกับอารมณ์ ที่มันเป็น บททดสอบเราไหม คือมารนั่นแหละ มารคืออารมณ์ มารคือความคิด ตัณหาราคะต่างๆ โทสะ เรามีอคติหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีอคติ เราจะอุเบกขาไปเรื่อยๆ คือเราทางของเราจะไม่ไปพักผ่อน ไม่ใช่ว่าไปเจอความสงบก็ไปแช่ตรงนั้น ไปเจอความว่างนิดหน่อยก็จิตนี้ก็น้อมไปแช่ว่ามันสบาย เหมือนคนเดินทางไปเชียงใหม่ ไปเจอที่ต้นไม้ที่มันใหญ่ๆ ยังไม่ถึงเป้าหมายไปแช่อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ ก็ไปยึดถือเอาตรงนั้นเป็นที่สุด ไปไปยึดถือ ของยังชั่วคราวอยู่ ข้าพเจ้าจะทำแบบนี้ คือให้เดินไปถึงที่สุด ความสงบความว่าง ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่างจากตัวจากตน มันจะเป็นยังไง นะฮะ ข้าพเจ้าก็จะฝากไว้นะครับ ก็จะใคร อันนี้คัดคนนะครับ จะเริ่มทำเป็นจริงเป็นจังแล้ว จะเริ่มแบบว่า ทำให้พระพุทธศาสนา ทำแบบ ไม่เปิดเผยนะครับ ก็ใครตาดีได้ ตาร้ายก็เสียไป เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้มีมากมาย นะครับ อันนี้จำกัดคนด้วยนะครับ เป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาโดยความ ตั้งใจแล้วก็พิเศษมากนะครับ จะอบรมปัญญา อบรมศีลสมาธิปัญญาตรงนี้ให้เข้มข้นกว่าเดิม กลุ่มที่ผ่านมาก็แค่พูดคุย เฮโสเรกันไปเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้คือข้าพเจ้าจำกัดคน กราบสาธุนะครับ ผู้ที่ติดตามทั้งหลาย ลองมาพิสูจน์ก่อน เราจะรู้ว่าจิตของเรามัน มันชอบอะไร มันพอใจอะไร มันจะก้าวข้ามภพภูมิจริงได้หรือเปล่า ที่เราว่าจบกิจกันนะ ถ้ายังมีการแส่สายหวั่นไหวอยู่ตกไม่ได้ กราบสาธุครับ